เราอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับเราจะไป ตรงนี้ก็คืออนุสาวรีย์พญานาคครับนี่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  เราจะไปดู เรือไฟกับบั้งไฟพญานาคนะครับวันออกพรรษาทั้งทีนะครับนะครับใหญ่ไหมครับผู้ชม
มีการซวยมือก็คือม้วนมือที่สวยงาม
เอาฟูนี่เขาก็พญาพญานาคกี่เสียนนะเขาฟู
อะไร
เนี่ยขออนุญาตกี่เสียนสัมภาษณ์หน่อย
เพราะว่าเขาเรียกว่าชมมือ จะอ่อน
กี่เสียนจ้ะ
แล้วก็จะเป็นลักษณะ
อืมอืมอนุสาวรีย์พญานาค คนน้ำครับนี่นี่นี่
ประมาณนั้น สีโคตรบูรณ์เป็นทุกคน
ไม่นะ อายุอนุสาวรีย์พญานาคนะครับ นาคราช
เออ
ไปที่เลยนะที่เลยเนาะ
ครับ
บ้านเรา
เนี่ยเอาผู้ไทย เอาอีสานในมวนอย่างเดียว มวนลูกเดียวอีสานมามวน
โอ้
เสียงตบมือ
นี่ครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมืออันดังสนั่นหวั่นไหวน้ำกว่าน้ำคราวไปลองน้ำใจน้ำเป๊ปซี่สไปสู่น้ำใจไม่ได้ขอบคุณมากมายทุกท่านนะฮะทั้งอยู่หน้าเพจทั้ง
ขอบคุณแม่ยานางเรือไฟ
ที่ผ่านมาผ่านไปนะครับในบริเวณอาณาเขตแห่งนี้นะครับณสถานเรือไฟโบราณของเรานะครับท่านอาจารย์ครับ
ครับครับ เอาให้ไปพักก่อน ให้ไปพักผ่อนก่อน
โอ้โห
ต้องพักยกแต่ละยก
ครับ
ต่อเนื่องกันนานๆไม่ค่อยได้ เพราะว่าอายุ ก็ น้อยๆกันนั้นเนี่ยรวมกันแล้วก็ประมาณ สองพัน
โอ้โหยอดเยี่ยมจากทีมงาน เขาเรียกว่า ชมรมนะสีก็ตะบูนฟ้อน
ใครจะขอถ่ายภาพโมภาพส่วนตัวก็ได้ทั้งนั้นเลยนะฮะ
ตอนนี้นะครับปลุก เรือไฟกับบั้งไฟมาทุ่มครึ่งนะครับผู้ชม ครับ ดูนะครับดู มี มีไฟมานะครับนี่นี่
อายุประมาณสักสามขวบแล้วก็
ขอครับขอหลงงานหลง ประกาศนะครับตอนนี้
ทางนั้นทางนั้น
ไม่สามารถออกได้เนื่องจากว่ามีรถกชอชิงนะครับกไก่ชอชิง สี่ห้า
เรือไฟเริ่มมาแล้ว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  เราเห็นเรือไฟแล้วครับเรือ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 มาดูเร็วมาดูเร็วนะครับผู้ชมดู
ใจหอยแขวนอยู่นะ
ซูมใกล้ๆนะครับซูม
หมอไปตกป่าใจ
คือเรือลำนั้นนะครับเรือ
ธุสาธุ
เห็นดูดีๆนี่คือเรือนะครับ
สวนหมอเขาวัด
เป็นยังไง
พอดีมีรถเสียงคอ หมูไปอยู่น้ำป่า หมูไปอยู่น้ำป่า มันตาย บักต้นตายสวรรค์
เอ้า
บักเขาวัดยก
พระจันทร์โตนะพระจันทร์นี่
ใจสำคัญที่สุดใจกับใจใจเป็นหัวหน้า วันนี้ วันนี้ใครที่ผ่านไปผ่านมาเห็นเพื่อนเห็นพิธีกรนะครับบรรยายเล่าสู่กัน
มาดูกับฉันดิ
ทำคนอย่างนั้นอย่างนี้แม้ท่านอาจจะไม่ได้เข้ามาหรือรอที่ไปก็ให้มีจิตใจ
ครับความสุขที่แท้จริงคือสุขใจ สุขที่ใจ
นี่ครับ นี่นี่นี่ <laughs> สวยมากเลยท่านผู้ชมดูดูดู ถ้าใครไม่มีโอกาสมาดู ทุกคนมาดูคลิปผมได้นะครับ นี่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  มาแล้ว ไว้ท่านผู้ชมถ้าไม่มีใครไม่มีโอกาสมาดูก็มาดูของผมได้นะครับนี่
เอาละวันนี้
เป็นทั้ง อลังการสวยงามให้คนอยาก
นี่นะครับท่านผู้ชม
ได้เป็นคติธรรมด้วยคติธรรมสังคมด้วยนะเนาะ บางทีก็มีรูปในหลวงมีคนของในหลวงมีในหลวงหรือบุคคลสำคัญใน
ไปนู่นไปนู่นไปนู่นเห็นปะ
ที่สำคัญของ มวลที่สุดของเขา คือได้เศรษฐกิจ
โอ้
ได้
พัดนี่มัน
ทางมาเนี่ย มาใช้มาจ่ายตรงนั้นเลย แต่ละปีนะ
มาแล้ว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 
ปีหนึ่งเป็นร้อยล้าน
ซูมนิดนึงซูมซูมซูม
เอาเป็นมาภาษามันไม่ได้เข้าใจเนาะ โอ้ยสาธุสาธุ โอ้ยเดี๋ยวมาทางหลัง เรื่องเรื่องมาทางหลังโอ้
ไอ้โก
โอเคนะฮะ วันนี้
ขอบคุณค่ะนี่กูหนูกำลังพาหมาม้ามาถึงนครพนมละ
อากูไปดูได้นะ
ดู ไหลเรือไฟเนี่ยสวยงาม
ถ้าไม่มีโอกาสมาดูคลิปได้นะ
ใช่ไหลเรือไฟ
ด้านนี้นะครับเป็นเรือไฟโบราณที่ท่านก็สามารถนะครับมาบูชาเทวดาประจำปีเกิดของท่าน
ไม่รู้รู้รู้
ลงมาเสก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จอมบุญนะครับ
ก็ถือโอกาสได้สะเดาะเคราะห์นี้ด้วย
ครับ
ตอนนี้ทาง ประธานที่ปรึกษาคณะลง
เดินมาไม่ไกล
ครับ อ่า ครับผมทาง
นี่
ทางสวทนะครับทางสวท เก้าสิบจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็มีการไลฟ์สดด้วยนะครับทาง เฟซบุ๊ก ด้วยนะครับวันนี้ นะ
ทางบ้านก็สามารถเฟซบุ๊กดูได้ครับ
ครับ ไหนๆท่านอาจารย์ณรงค์เปียตาก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวให้โอกาสได้พูดคุยพบปะครับท่านอาจารย์
ให้ขึ้นอ่ะดูปากปากหน่อย
ทำไมเขาไม่ยิงออกมาแล้วอ่ะ
ไปอย่างเดียว
ครับ ครับ
หาเรือซื้อของกันเบอร์ เรือซื้อของ โอ้ยไกลนะ
นี่เราเอามาซูมใกล้ๆกันนะครับผู้ชมนี่ซูมใกล้ๆไปอีกไปอีกไปอีกนี่นี่ สวยไหมครับผู้ชม ถ้าถ้า ถ้าห่างๆมันมันจะเป็นรูปไฟอย่างนี้นะครับนี่ อยากเห็นไหมครับอยากเห็นอีกไหมครับนี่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 นะครับนี่ครับนี่ครับ ค่อยๆลอยค่อยๆลอยนะครับ เมื่อกี้เราก็เห็นภูไปแล้วนะครับ
นี่อีกลำหนึ่ง
ลงไปซูมซูม
ตอนนี้หน้ารูปในหลวงอ่ะ
โอ้ยชัดเจนชัดเจน
มาดูกันเลยนะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้ดูก็ดูได้นะครับ
วัฒนธรรมดีงาม
ต่อไปก็
ไว้ซึ่งวัฒนธรรมก็คือการรักษาไว้ซึ่ง
พญานาคด้วย
โอ้ ดีใจนะ
แล้ว
สวยงาม
สวยงามครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเรือกระทงนะครับ
เรือกระทง
เราไปดูในในนี้กัน ในก็จะมีพวกพวก นี่นี่คือกระทงขอขมา ครับเป็นเรือกระทง
ถ่ายบริเวณ
อันนี้นี่
รอบงาน
นี่บรรยากาศรอบนานนะครับนี่ นั่นน่ะเรือเลยดูเรือแล้วนี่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  นี่ก็จะมีของเล่นขายมีเรือ มีมีเรือกระทงสิบสองนักษัตริย์เลยนะครับ ถึงแล้ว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  นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวซูมซูม ซูมให้ใกล้ๆนะครับ นี่ครับเรือ นี่คือเรือนะครับ นี่โพโพ โพนะครับนี่
สวยเลยอ่ะเห็นไหม เขาจะจุดแค่สองลูก